ครับผมนะครับวันนี้ก็มาพบกันกับช่างวัฒน์นะครับเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นก็ขอกราบว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็มานะครับผมส่งงานลูกค้านะครับผมเป็นชุด สิบสอง นิ้วนะครับผมคาราโอเกะนะครับแนวตู้แยก สาม ชิ้นงานนะครับผมชุดนี้ก็ จัดส่งไปจังหวัดนะครับผมจัดส่งไปจังหวัดเชียงรายนะครับผมขอบคุณลูกค้านะครับเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมที่ให้ความเชื่อมั่นนะครับผมนะครับก็เป็นสเปคงาน สิบสอง นิ้วแม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบ นะครับผมสองก้อนโครงหล่อไว้คู่นะครับไว้สามนะครับตัวนี้นะครับผมเสียงกลาง แปด นิ้วนะครับแปด ดอกนะครับผมหน้าม่วงหมวกแคปล่านะครับ อ่าแม่เหล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบ ไว้สามสิบห้านะครับตัวนี้นะครับผมนะครับก็เป็นแหลมมัจจุราชสองคู่หรือสี่ดอกนั่นเองนะครับผมครับตู้ก็จะเป็นโทนสีฟ้าตัดลายขาวนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้าจากเชียงรายนะครับ อ่าตอนนี้ก็ทีมงานกำลังนะครับประกอบนะครับผมก็เป็นชุดแอมนะครับตัวนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมนะครับ ก็จะมีระบบแอมสองตัวนะครับ class D ขับ sub แล้วก็ class D ขับกลางนะครับ เราจะมี capa อยู่ด้านในนะครับสองลูกนะครับผมแล้วก็ ระบบจ่ายไฟ switching นะครับอยู่ด้านบนนะครับผมนะครับอุปกรณ์เรานะครับสามารถรื้อถอดหรือเก็บนะครับหรือเช็คได้ทุกอย่างนะครับผมไม่ไม่ได้ตายตัวนะครับเราสามารถถอดได้นะครับตามที่เห็นในวิดีโอเลยนะครับผมนะครับฝาก็จะถอดเป็นชิ้นเป็นอันได้นะครับผมนะครับสามารถดูแลได้นะครับ อ่า service ได้นะครับตอนมันเสียมันพังนะครับ อ่า ประกอบโดยช่างเบนซ์นะครับอ่าสำหรับตู้แอมนะครับผมมีพัดลมระบายความร้อนด้านด้านข้างทั้งสองตัวเลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับผมพูดผิดนะครับ อ่าระบบ pre ก็จะมี pre จัดแบนนะครับแยก sub นะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ pre คาราโอเกะหนึ่งตัวเครื่องเล่นบลูทูธสวิตช์ปิดเปิดสองตัวนะครับวัดโวลต์แจ็ค input นะครับก็คือแจ็ค สัญญาณเข้านั่นเองนะครับผมตัวเหลืองๆนี่นะครับผมนะครับเอาไว้รองรับสัญญาณอื่นๆนะครับจะเป็นเสียบสายลำโพงอะไรต่างๆเอ้ยเสียบสายสัญญาณนะครับเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนะครับผม นะครับที่เราบลูทูธไม่อยากบลูทูธนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่างดิ่งนะครับผมนะครับโอ้โหนะครับยิ้มหน่อยครับช่างดิ่ง <laughs> นะครับเห็นกล้องนี้ไม่ธรรมดานะครับผมนะครับ หลบนะครับหลบหน้านะครับ นี่เป็นสายลำโพงนะครับผม ฝั่งนี้นะครับทำประกอบสายลำโพงนะครับ ช่างเบนก็ประกอบตัวแอมนะครับผมนะครับ ดังไม่ดังก็ขึ้นอยู่กับช่างเบนนะครับรอบนี้นะครับฝากความหวังไว้ที่ช่างเบนนะครับผม <laughs> โอเคครับผมนะครับ เรามา test เสียงนะครับฟังพร้อมๆกันนะครับตอนตู้เสร็จนะครับผมนะครับเดี๋ยว ก็ท่านใดสนใจนะครับก็สอบถามกันเข้าเข้ามาก่อนได้นะครับผมคุยกันก่อนนะครับไม่ทำไม่เป็นไรนะครับผมนะครับสำหรับชุดแต่ละชุดแต่ละราคาก็คุยกันก่อนได้นะครับผมก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับผมในช่องวัฒน์ ออดิโอซาวด์ ชาแนล นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงพร้อมๆกันเลยครับ ตอนมันเสร็จนะครับผมมาลุยกันเลยครับ ครับผมนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะครับก็มา test เสียงส่งงานกันพร้อมๆกันครับผมชุดนี้จัดส่งไปจังหวัดเชียงรายครับมาฟังกันเลยครับ
การข้าก็ต้องเห็นกำไร ลูกสาวลามังมุนมาคนน้องพ่อแม่พี่น้องบ่เอาอกเอาใจ ลูกสาวลาอนาคตสุดใส หากเป็นไผใดขึ้นสวรรค์ทางแม่ สาวสาว ลูกสาวลาพ่อกับแม่กับห่วงอยากเดินควงกะยานถึกไม่คานเหตุจังใดคนสิคิดสงสารเรียกนักการบาปอายสิคันอาสา โอ้บ่น้องเป็นนักของจังอายพ่อตาแม่นายเอาเป็นลูกเคยลาห้องน้ำกะได้แถมเห็ดให้ไตนาเรียกนักการข้าก็ต้องเห็นกำไร ลูกสาวลามังมุนมาคนน้อพ่อแม่พี่น้องบ่เอาอกเอาใจ ลูกสาวลาอนาคตคงสดใส หากเป็นไผใดขึ้นสวรรค์ทาง แม่
เอาช่วงนี้ช่วงพิเศษตามคำขอช่วงไส้เนีไส้สินเด็กรำ แหล่แหล่ อยู่ใส่นอแหล่ โมเมนได้ผัวดีจากกับบนนอแหล่เนาะ
โอเคครับผมนะครับสำหรับท่านใดสนใจครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมจะเป็น ไอ ดี ไลน์ Facebook เบอร์โทรเลยนะครับผมช่างวัฒน์นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม แปด สี่ ศูนย์นะครับอย่าลืมกดติดตามถ้าชอบในผลงานนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ